ก่อนนี่ไง นี่เจอได้นี่เร็ว
ปูเสฉวน
ปูอะไรนะ
เอาไปลอยน้ำไป อันนี้มันปลา
นี่ไงนี่ตัวเล็กลูกตัวเล็กอยู่นี่นี่นี่ตัวเล็กตัวเล็ก
เอามาด้วยเอานี่
นี่ไงนี่ไงไม่ไม่ไม่ต้องไม่ปล่อยมันลูกปล่อยมัน ปล่อยตรงนี้เลยพี่ณดาปล่อยตรงนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันออกมาเล่น นี่ฮะปูเสฉวนนะครับ เดี๋ยวเราจะลองจับมาดูว่าจะมีข้างในไหมนะครับน้องๆอ้าวตาย นี่ไม่มีนะครับ นี่อยู่ข้างในเลย เดี๋ยวเราไปปล่อย นี่นี่ก็มีครับ แอบอยู่ครับแอบอยู่ แอบอยู่ ก่อนนี่ไง นี่เจอได้นี่เร็ว
ปูเสฉวน
ปูอะไรนะ
เอาไปลอยน้ำไป
เก็บไว้อ่ะเร็วพี่ดามานี่ มาดูดิมาดูก่อน
โอ้ยยายหนิบจะอีกตัวหนึ่งแล้ว
เออ นี่มือนะ <laughs> มันหนีบมือเนี่ยดูดิพี่ดาเจออะไรมา
เอาพี่ดานี่ตัวใหญ่
เฮ้ย
นี่มันออกมาเห็นไหม
เฮ้ยดูดิ
เออ มันผุดไปละ
นี่ไงนี่ไงพี่ดาดูดิเห็นไหม
ใช่
ออกมาแล้วออกมาแล้วปูอะไรนะเอเดม
ปูเสฉวน
ปูเสฉวน
พี่ดาตอบดังๆสิปูเฉ
พี่ดา ปูอะไรนะลูก
ปูเสฉวน
เอาไปปล่อยน้ำไป
เอาไปกันนะ
อ่ะถือไปปล่อยไป นี่เราเรามาดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูเฉยๆนะครับอันนี้เดี๋ยวดูก่อน
ก็อันนี้ไปเล่นนะ
มาพี่ดาโชว์ดิ นี่ดูเดี๋ยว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 ถือก่อนถือก่อนมีกี่ตัว
สามตัว
นี่ออกมายัง เฮ้ยนี่ไง
ไปไปปล่อยกัน
อ่ะไปไปปล่อยกัน
เรามาเล่นอะไร
เราเอาขึ้นมาดูเฉยๆใช่ไหมลูก
เนี่ยจะเอาลอยกระทงให้แม่เลย
เออ
ก็เอาอันนี้ปลานี้ไปให้น้อง
จะกล้าเอาไปด้วยเหรอ
ฮะ
เดี๋ยวพ่อเอาไปเก็บให้
ไม่ปลามันต้องอยู่ในน้ำ
อ่ะ
อันนี้มันปลา
นี่ไงนี่ตัวเล็กลูกตัวเล็กอยู่นี่นี่นี่ตัวเล็กตัวเล็ก
เอามาด้วยเอานี่
นี่ไงนี่ไงไม่ไม่ไม่ต้องไม่ปล่อยมันลูกปล่อยมัน ปล่อยตรงนี้เลยพี่ณดาปล่อยตรงนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันออกมาเล่นเออ นี่ครับ